ชน <c oughs> เล่หมดเลยสว,ยวยัสดีสวัสดีวันนี้มาทำอะไรมากินหมกูกระทะไม่กินหมกูกระทะหรอใช่คือการสั่นหาป่าดิบ <c> ม <oughs> ันมันถ้าเรากันกินสิบป่าเลยเนอะ เออกางเต็นท์พวกเรามากางเต็น hmm. ท no, okay, ์พวกเรามาแคมป์ปิ้งไงะไม่ไ่ช็อปปิ้งแคมป์ปิ้งสิหน่อยได้แล้วไปไกลอีกเลยนั่นอึ่ง ราจกอลาลูกน้อล่ะหน่อยจะได้อย่แล้วอ่ะไม่ทุกคนจะมานใช่ดีนะโอเคโอาิเตะตน่นยมาเนาะหน่อยจะตดอยู่แล้วดื้ ออ้สภาพเยินหมดส,สมร้างมลูกกระเ้ากจเจอดกก็ตอรก็อใหตาตาอ้ดูสภาพฉัน,นคือการ,กรส<อ>งังหาสนะคะ มีชอบกินที่ดีๆค่ะที่ดีๆมีไม่ชอบ เราพร้อมกินกันแล้วไฟก็มาแล้วของกินก็พร้อมแล้วเฮ้ยจ้าหน้าที่ของหมดจ้าจ้าโม,อม,ม <laughs> ไม่มองไม่กลับจ้า,จาไม่พอต่อได้เรื่อยๆจ้าใช่น่าให้เสือ เอาไหมอือเอาเทินมาเอาเทินมาแล้วเอาเรือ้สูกไหมเนี่ยไม่สูกเลยสูกมาก เราจะกินอันนั่นอยู่ไหนอะไรขวดมันขวดมันนี่จ้านี่จ้านี่ no sponsor เออแต่นั่งเดี๋ยวได้ไม่ใช่ตามันเพิ่งออกใหม่ใช่ไหมลองชิมดู ยี่แบบักินน้ำส้มอ่ะกินแบบกินธรรมดาแบบนุ่มๆค่ะโอ้มันลิ้นจี่ไม่มีแบบไม่มีความที่เป็นแบบไม่มีแอลกอฮอล์ผสมหรือเปล่าไม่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 มีแอลกอฮอล์จ้ะเดี๋ยวก็รู้จ้ะก็จะงายก็จะจะอยู่แอลกอฮอล์สี่เปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์เอง แล้วก็ฮอล์สี่เปอร์เซ็นต์อร่อยอร่อยมากอะไรยกแล้วก็าเขียก่อนไหมเขียวฐานไหมอ่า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 อยวเนี่ยเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อนหมูกระทะแบบบรรยากาศเน้นบรรยากาศบรรยากาศจ้า พอก่อนนะลกูกอร่อยกล่องผัดสนล<ย>ักโนมบอกว่าเอาไม้มาเขียดนี่โยออันนี้ขึ้นส่นัยน้ำอาขึน้นนี้อันนี้โยออย่างนี้นอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่อร่อยมาก มีนี่อันนี้อ่ะมันอร่อยมันเป็นน้ำยำไงน้ำยำปลาแเต๊บแต่อีกอันนึงมันเป็นแบบอะไรวะพริกสามรลิกสามรสอ่ะเอออันนั้นมันอร่อยกว่าแต่คือมันหมดเออเราไม่ได้ไปซื้อมันไม่ได้สถานที่ขายมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆที่เราอยู่ก็เลยเอาอันนี้มามันก็ทดแทนกันได้น ก็ส้มย้อมเดี๋ยวเจ้าอังเนาะแล้วเราก็เราก็อยู่ในฝนนี่แหละเดี๋ยวเจ้าห้ามเป็นอะไรนะเดี๋ยวพ่อมึงด่านะนม่รับอันนี้ไม่รับผิดชอบนะจ๊ะัอเคตรงมันไหมจ๊ะช่วงแรกๆอหะที่ย่างกันกินอ่ะเดี๋ยวพังนึงก็ยก่ยงกันกินละพังนึงก็กินไม่ไหวแล้วอยากกินกูอ่ะ เนี่ยปูอ่ะเธอน้องปวดอ่ะยินแล้วไม่ต้องพู่มากปูอาให้ยินจริงยิงอะไรไม่ได้ยิงกอะไรไม่ได้ตรงไหนยิงเลือกกินนะเดลือกไม่ได้ของอะไอเอี่ยคนอื่นเขากินอะไรกินมากเกินยิงตายของอันนี้เนี่ย เทียนมาซื้อเทียนมานนด้วยวย,วย่านกินให้หมดพรธอไม่กินเหรอ,อ,อแต่ไม่มีถ้วยถ้วยน,นั่นไงมาเอาถ้วยนี้ใส่แก้วเลยใส่แก้วเลยพรอ,อ่ะใส่แก้วน,นะไม่ใหญ่เกินไปหรอเอาเม่ไป

<laughs> Đó, có ray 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 bố dừa phải lấy luôn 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 lấy

เขาล็มมางั้นออกสิดูพอเธอสิกินน้ำหน่อยโอ้พอเธอเล่มดเลยเธอเป็นแมวไม่อยากกินน้ำอ้อเอาไปขึ้นมาข้างบนยับปะน้ำมอมอยคะาร้งสด้ายสิสิน เอาแก้วเทมาให้กินเลยด้เกาหลีฝึกสิจ้ายังไงวะเรียนแบบเกาหลีเหรอเดี๋ยวมันหกนะเราต้องไปหาหมึ่งเกาหลีแล้วฝึกไม่เป็นวะเดี๋ยมันจะเอาไทยนี่แบบบาบ้านนี่แหละโอ้ยคาราบาลยังไม่ค่อยได้เลยน่ะจะไปฝึกเกาหลีอีกนะน้องน่าจะโอเคทั้ง มอเราจะกเล <Hey. S 1> uh. ื่อถ้วยิงว่าเอากเครื่องเ่ยังกำลังหาอยู่ว่าเาครื่องนั้น้ิ้มเอาน้ำจิ้มก็จะเทน้ำจิ้มมาด้ยลน,น้ำจิ้ม hey, เฮ้ยนะกินเบียร์หรอมีไงน้ำจิ้มของเธออะไรตกั่วเหรอเอาทำไมั่วอย่างนี้น ลูรูไม่ใช่เลยรูมันมัเดมับาหรอว่าฟ้าเอาเงือ่ตีรถริเอาความสุขาเลต้งแน่้าตเ เป็นอะไรนักเยนชนใจไม่สูเราะน้องมันกีล ทำอย่างนั้นสิใจไม่ดีน้ำอยู่ไหนน้ำอไหนนาอนเ่ยนอันนี้มันดูแรงง,แรง่างงอเพ่อบุงกาบุงกะล่ะไก่กะ โซจูผสมสปายอันนี้อันนี้ใกล้แล้วค่ะได้จนนอนแล้วค่ะตอนนี้กินไผ่เยอะๆค่ะใส่หลังรสชากินง่ายกว่ากินง่ายกว่าเดิมก็ได้โซจูอย่างเดียวบุกกระถางได้ไปบุกกระถางได้ไปอ๋อ <sh arp to mus ik> กำลังจะชกกล่อนยังไงคะออกมาสักนิดนึงไปโซนจูหมดไปสองขวดเอาอนี้ด้วยสปายหมดไปเป็นขีดขวดไม่รู้เออเออพึ่งรางจ้ะพึ่งรางขี้โม้มากเลยเฮ้ยอย่าว่านะไปดูในรางนู่น อไม่รู้เลยบ้าดูตามันสิเยิ้มอย่างก็อะไรเลยเนี่ยใครที่ด anyway> ูมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณก่อนจากกันไปนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมสำคัญที่สุดคือกดซับสไครต์ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะทุกคนเออบ๊ายบายดบายบายบายด้วย